ไม่ตึงมากไม่หย่อนไป
นี่สายอะไรอะไรกันแน่
อลิกาเล่ครับ
ไม่ระย้ำเข้าตรงไหนในกล่องเขาเลยนะ
อันนี้เข้าตัว ABS กล่องเดิมกล่องท่อ
บนลงล่างบนลงกล่องใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ปั๊มบน
โอเค แล้วนี่ถึงไหนแล้วกี่เส้นแล้วเนี่ย
อันนี้คือได้ไปแล้วหนึ่งอันนี้เส้นหลัง
อันนี้ลงหลัง
ใช่ปั๊มหลังครับ อันนี้เรากำลังไล่เส้นหน้า
โอเคต่อหน้าแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งคันเลยเหรอหน้าหลัง
ใช่เต็มระบบเลยครับคันนี้
อันนี้อะไรรถอะไร
CBR 250 RR
250ปัญหา
ใช่ครับมาจัด
ไล่สายเบรก
รอบหน้าครับบอกเขาจะมาจัดระบบปั๊ม
พี่เจนคะขอถามนิดนึงค่ะที่
ตอนนี้
ว่า
บีไบเนี่ย ครบ9ปีแล้วเหรอพี่
บีไบครบ9ปีแล้วเหรอ ใช่จริงๆบีไบ9ปีนะ
9ปีแล้ว
แต่ทีเนี้ย บีไบจริงๆไม่ได้9ปีนะ จริงๆที่นี่ไม่ใช่บีไบไม่ใช่9ปีนะ
เอ๊ะแล้วสรุป
ไม่ได้ยิน กี่ปีนะพี่
กี่ปี
มันกี่ปี
คือบีไบครบรอบ9ปีบีไบครบรอบ9ปี
ค่ะ
แต่ที่เนี้ยไม่ใช่9ปี
มีอะไรให้งงอีกละ
<laughs> อยากรู้ไหมเรา
พี่หนุ่ยก็งง
งงอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ได้นัดเลย
กี่ปี9ปีแต่มันไม่ได้9ปี
ถูกต้อง
9ปีแต่ไม่ใช่แต่ที่นี่ไม่ใช่9ปี
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ ตัก
อันหนูก็อยากรู้
โอเค เดี๋ยวพี่ว่างพี่เล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่วันนี้หรือวันนี้ดี
แต่หนูอยากฟังวันนี้
ตอนนี้เลยดีกว่า
อันนี้สงสัยมาก
ยาวอ่ะ
ยาวแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ยาวเลยใช่ไหมพี่
วันนี้เอางานก่อนเนี่ยงานเพียบเลยมึงจะมานั่งไล่กันเดี๋ยวถ้าวันนี้ว่างเดี๋ยวจัดการให้
เอางาน
ได้ค่ะ
อ๋อ งงแล้ว
นี่รถเยอะซะด้วยเนี่ยนะ มาอ้อมพี่ว่างแล้วที่ถามพี่ค้างเอาไว้ว่า story ทำไมของพี่คือ9ปี BbikeShop แต่ทำไมที่นี่ไม่ใช่
เอ้ยนั่นน่ะเดี๋ยวพี่หนูก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
โอเค ได้งั้นพี่เล่าหนูฟังหน่อย พี่ต้องนั่งเล่าเลยเหรอ
โอ้ยธรรมดา story พี่มันยาวพร้อมนะโอเคพี่จะบอกอะไรให้ฟังว่าทำไม
ประมาณนี้
story พี่ถึงเป็น9ปีแต่ที่เนี่ยมันไม่ถึง9ปีหรอกมันมีที่มาที่ไปจริงๆ story พี่เนี่ย มันมีเอกลักษณ์เรื่องโลโก้ร้านพี่ไอ้โลโก้ร้านพี่ดั้งเดิมเนี่ยพี่เตรียมไว้ให้แล้วเป็นโลโก้แรกของพี่นะแต่ตัวแรกอ่ะมันเป็นสีแดงโลโก้ที่ทำไว้เมื่อปีแรกๆเลยอ่ะมีแค่นี้แต่ปัจจุบันเนี้ยโลโก้พี่ก็จะเปลี่ยนและเพิ่มขึ้นมามันเป็นตัวหนังสือตัวฮกมันติดอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางจะเป็นโลโก้สีแดงคือตัว B นี้ที่มาที่ไปของไอ้ตัวฮกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันอยู่ตัวฮกเนี่ยมันเป็นความหมายของคนจีนนะมันแปลว่าโชคลาภเป็นความโชคดีและเป็นความมั่งคั่งของคนจีนเขาความหมายเขาค่อนข้างจะดีอยู่แต่ที่จริงๆลึกๆของมันเนี่ยมันคือความหมายของพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งเขามีความซื่อตรงเลยทำธุรกิจแล้วมีเงินมีทองมันเลยเป็นที่มาที่ไปของตัวฮกตัวนี้โอเคเอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องว่าทำไมถึง9ปีฟังนะ ไม่ง่ายเลยที่ BbikeShop มาถึงจุดนี้ได้ เราเริ่มมาจากร้านเล็กๆ ขนาดห้อง 4x4 หลังตึกแถวในซอยโนรี และมีขอบฟุตบาทกว้างประมาณ 1 เมตร เป็นที่ทำรถอยู่ขอบถนน มีรถสวนไปมาอยู่ตลอด มีผมที่เป็นคนขาย และมีผู้ช่วยช่างที่ผมคาดหวังไว้อีกหนึ่งคน ด้วยความที่ผมจะทำอะไรแล้ว ผมต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมต้องสร้างความชอบในงานนั้นให้ได้ซะก่อน แล้วบวกเพิ่มความพยายามในการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับงานนั้นให้มากที่สุด ด้วยความที่ในเวลานั้นผมโฟกัสการแต่งรถเพียงรุ่นเดียว คือเจ้ามินิไบค์รุ่น MSX 125 เป็นรุ่นยอดนิยมในเวลานั้น ที่เป็นทั้งตัวอย่างและเป็นครูในเวลาเดียวกัน อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ขาดสายเลย แต่พอได้รับงานมาแล้ว ก็ต้องแก้ไขงานนั้นให้จบ ก็ต้องวิ่งไปหาร้านทำรถที่เปิดมานาน ขอคำปรึกษาเขา โชคดีที่พี่เขายอมบอกและแก้ไขให้ ทั้งๆที่ความรู้เชิงเทคนิคแบบนี้ ส่วนใหญ่ช่างเขาไม่บอกกัน ขอบคุณครับพี่ พี่เสกถือได้ว่าเป็นครูคนหนึ่งของผม ทุกวันนี้ร้านพี่เขาก็ยังเปิดทำรถอยู่ในซอย บางวันเปิดมาไม่มีลูกค้าเลย ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหา ด้วยการเพิ่มช่องทางการโปรโมท ผมต้องหาวิธีที่ง่าย และประหยัดที่สุดคือโปรโมทผ่านช่องทางโซเชียล ตอนนั้น Facebook เป็นสื่อที่มาแรงมาก ผมต้องสร้าง Facebook BbikeShop เพื่อโปรโมทร้าน ส่วนที่มาของชื่อร้าน เนื่องจากผมมีพี่ๆอยู่ 4 คน ส่วนตัวผมไม่มีลูก แต่ผมมีหลานๆทั้งหมด 8 คน มีชื่อเล่นเป็นตัวบอใบไม้ทุกคน ผมจึงใช้ตัว B มานำชื่อร้าน หวังเผื่อว่าอนาคตหลานๆจะได้ธุรกิจของผมที่ทำไปต่อยอดบ้าง ต่อมาได้ยินเรื่องเพจธุรกิจก็ลองสร้างกับเขาบ้าง แบบรวดเร็ว ไม่ได้ตั้งชื่อรอไว้ก่อน จึงสลับชื่อจาก BbikeShop เป็น B Shop Bike ตั้งแบบง่ายณเวลานั้น และนี่คือที่มาของชื่อเพจที่ใครๆชอบถาม และสงสัยกันว่าทำไมชื่อเพจถึงสลับกัน บางครั้งติดตั้งงานใช้เวลานานมาก ลูกค้าอีกคันก็ไม่พอใจ เพราะรอไม่ได้ ผมต้องแก้ไขปัญหาด้วยการหาช่างติดตั้งมาประจำการร้าน และนี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รับงานได้มากขึ้น รู้สึกว่าร้านเริ่มเล็กไปซะแล้ว จึงเริ่มปรึกษาและหาหุ้นส่วน ตอนนี้ผมเริ่มคิดการใหญ่ โชคดีที่มีพี่ๆ เขาเห็นความตั้งใจของผม ยอมมาร่วมลงทุน และเข้ามาช่วยบริหารร้าน ผมออกลาดตระเวนหาสถานที่ใหม่อยู่หลายที่ ตกลงกันไม่ลงตัวสักที่ ส่วนใหญ่ติดตรงสถานที่เล็กไป ด้วยความบังเอิญเห็นป้ายให้เช่าพื้นที่ข้างๆปั๊มบางจาก ผมรู้สึกถูกใจตรงพื้นที่กว้างดี อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย ที่นี่จึงเป็น BbikeShop ในสถานที่นี้ในทุกวันนี้ และที่นี่ก็ได้สร้างเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย พ่วงด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากร้านแรกที่ผมคิดว่าหนักแล้ว พอมาเจอปัญหาใหม่ มันใหญ่ขึ้นตามร้านมาด้วย และแก้ไขยากกว่าหลายเท่าจริงๆ
ผมต้องคิดวิธีแก้อยู่ตลอดเวลา บางปัญหาแก้ไม่ได้ในทันที ก็คิดวนเวียนไปมาในเรื่องปัญหานั้นไม่หยุดหย่อน
นี่ลงปั๊ม ใช่ไหม
แต่ตัวปัญหาก็ยังอยู่ จนบางครั้งก็มีท้อบ้าง หยุดที่จะผลักไสมัน แล้วกลับมายอมรับปัญหาที่มันเกิดกับเราแล้วนี้ให้ได้ซะก่อน หลังจากยอมรับปัญหาที่เกิดได้แล้ว ผมกลับรู้สึกว่า
ลูกค้าประทับใจเราก็ดีใจนะ
ค่ะ
ปัญหามันไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนที่เรากำลังไม่ยอมรับมันเลย แต่กลับทำให้เริ่มจัดการปัญหาไปทีละเปราะจนได้เอง ผมจึงเห็นว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่เคยมีปัญหาไหนที่อยู่คงที่ บางปัญหาต้องใช้เวลาในการแก้ไข ต้องใช้เวลานานหน่อย
เนี่ย2เป็น3 3 2เป็น5 2เป็น5เป็น2อย่างเงี้ย
แต่ปัญหานั้นเมื่อถึงที่สุดมันก็จะเบาบาง จางคลาย และหมดไปในที่สุดได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องอย่าไปกลัวและท้อกับปัญหานั้นซะก่อน เมื่อมีปัญหาได้ ความสุข ความสนุก ความบันเทิงต่างๆ ก็ย่อมมีได้เป็นธรรมดา
เยี่ยยางไม่ลง
และนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 9 ปีของผมในสถานที่แห่งนี้